สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี สวัสดีแฟนๆที่ติดตามช่องคำใสเจ้าวังฟิชชิ่งนะครับ วันนี้มาตกปลาครับ สระ ที่ทุ่งนานะครับบรรยากาศปีใหม่ครับ ลมเย็นๆ กบยางไซส์น้อยๆครับ มาดูผลงานกันครับ ก็ จากสภาพบ่อครับ ไม่รู้ว่า เอฟ ซี เห็นหรือเปล่านะจากสภาพบ่อครับเป็นบ่อในทุ่งนาครับบ่อน้อยๆครับ มาลุ้นกันครับว่า จะได้สักกี่แต้มไหมครับก็จะมีตัวให้ กัด กบยางน้อยๆนี่ไหมนะ โอเคครับ ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับผมไปเลยครับ ไอช่อนน้อยครับท่านผู้ชม บูบี้เลย เอาใหม่ครับเอาใหม่ ใกล้ละใกล้ละ รอบแรกที่ผมวัดไป ผมวัดเร็วเกินไปครับ ส่วนตัวนี้ น่าจะกัดไม่โดนครับ เอาใหม่ครับเอาใหม่ เกือบจะขึ้นน้ำนะครับท่านผู้ชม หลุด นี่ครับ นี่ครับท่านผู้ชม กบยางสีแดงสามเซนครับ ตื้ออยู่นานครับท่านผู้ชม ติดนิดเดียวครับ โอเคครับฝากติดตามด้วยครับผม ได้มาอีกหนึ่งแต้มครับท่านผู้ชม ตรงนี้ครับ เห็นไหม ตรงป่านะครับ ได้มาอีกหนึ่งแต้มครับ สองแล้วนะครับสุดยอดครับผม กับ กบจิ๋ว สามเซนครับ ไม่ทำให้ผิดหวังครับผม โอเคครับ ได้อีกแล้วครับท่านผู้ชม นี่ครับ แต้มที่สามครับ แต้มน้อยๆ โอเคครับ ที่เดิมครับ ตกปลาเรียกอะไร ปลาแหนครับตรงนั้น สุดยอดครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมโอเคครับ มาอีกหนึ่งแต้มครับ <laughs> อันนี้ตัวน้อยๆครับ นี่ กบยางมินิ ไม่ทำให้ผิดหวังครับผม สุดยอดครับ ครับเดี๋ยวมาดูไซส์ปลากันนะครับหลังจากที่ผม ตกปลาช่อนที่สระ ในทุ่งนานะครับ ก็ผลปรากฏว่าได้ทั้งหมดสี่แต้มนะครับเดี๋ยวผมจะเอา ถ่ายภาพให้ดูครับว่าเป็นยังไงครับผมนี่ก็เป็น ปลาที่ผมตกได้ทั้งทั้งหมดวันนี้นะครับก็ทั้งหมดสี่แต้มครับผม ครับ กับกบยาง ไซส์มินิครับผมก็ กบยางสามเซนครับผลประกอบการดีครับผมสำหรับวันนี้ ก็ มันๆครับผม อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้คำใสเจ้าวังฟิชชิ่งด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ตกปลาช่อนที่ทุ่งนาก็ โอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ